ครับ กับสวัสดี เอฟ ซี รอบสี่ทุ่มนะครับเด้อ รอบสี่ทุ่ม แอดมินก็ได้รับโทรจากปู่บุญมี วัดพระธาตุสิริบุญมีครับเพิ่นโทรมาเพิ่นไลน์มา เพราะว่ากับผมบ่ได้ไปทำคลิปอยู่วัดปู่เนาะครับ เพราะว่ามันไกลเพิ่นเลยส่งมาให้ครับ ปู่เพิ่นว่าให้เผยแพร่ให้ เอฟ ซี ได้รู้ได้เห็นแหน่ เพื่อมีผู้ใดอยากเฮ็ดอยากสร้างศาลานำเพิ่นปู่เลาบอกขอเว้า <coughs> กัลยาณมิตรญาติโยมสุผู้สุคนผู้ใดมีใจใส่ศรัทธาอยากเฮ็ดอยากสร้างร่วมสร้างศาลาสำหรับเลขปู่บุญมีเด้อครับเด้อมาแล้วเลขปู่บุญมีรอบนี้ปู่วงกลมให้สามคู่ครับสามคู่ครับเดี๋ยวแอดจะลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับเด้อเพราะว่าปู่เพิ่งไล่มาตอนประมาณสามทุ่มนะครับตอนประมาณสามทุ่มเลขปู่วัดป่าพระธาตุสิริบุญมีอยู่อำเภอเพ็ญนะครับเด้อหม่องเพิ่นอยู่เพิ่นบ่ได้แพงสถานที่หยังผู้ใดญาติโยมอยากไปฮู้ไปเห็นกับมาได้ครับไปเส้นอำเภอเพ็ญขึ้นไปนี่ไปฮอดตรงข้ามทางเข้าบ้านนาบัวครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณจักสองร้อยเมตรน่าจะได้ครับเราก็มีเห็นป้ายทางเข้าวัดป่าอยู่ด้านซ้ายมือนะครับเด้อเป็นป้ายไม้สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะไปร่วมทำบุญไปเบิ่งวัดเพิ่นว่ามันเป็นจั่งใดเพิ่นสิเฮ็ดสิสร้างอีหลีบ่ก็อยากให้ เอฟ ซี ไปเบิ่งนะครับเด้อถ้าเลขปู่เข้ารอบนี้บ่ได้บอกยากดอกครับบ่มีฮอดหม้องจอดรถพุ่นล่ะครับถ้ามันเลขปู่เข้าอีกรอบนี้ครับมาเบิ่งเลขปู่ไปนำกันเด้อครับเด้อสำหรับเลขปู่เลขเริ่มแรกเอา <coughs> เลขเศียรพระก่อนเลขข้ามเศียรเลขเศียรพระครับเอาวันที่ก่อนเนาะครับเนาะ วันที่หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกหก โมเมนบอกเลขเด้อครับข้างบนเป็นพศเด้อครับ อันนี้เลขรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อเลขรัฐบาลไทยอันนี้ โมเมนเลขลาวครับเลขลาวผมลงให้แล้ว ส่วนเลขลาว เอฟ ซี ท่านใดอยาก นั่นก็รอบบ่ายนะครับเด้อผมสิ โทรมาก็ได้โทรมาเบอร์ผมก็ได้ครับผมสิบอก ให้เลยว่ารอบบ่ายของลาวนี่ พอมันจะออกประมาณสองทุ่มกว่าๆครับ รอบบ่ายผมจะฟันธงให้เลยเลยครับ <coughs> บ่หลายคู่ครับรอบบ่าย ครับมาเบิ่งเลขปู่บุญมีไปนำกันนะครับ ปู่เพิ่นส่งมาให้ผมก็ลอกลงตามปู่บอกเด้อครับเด้อ มีสามมีหก มีเก้ามีสอง ข้างบนก็เป็น สี่ เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์ มุมนี้ก็ ห้า แปด หนึ่ง นี่เพิ่นเอิ้นเลขเพิ่นเรียกว่า เลขเศียรพระ เลขข้ามเศียร ถ้าสมมติว่าข้ามเศียรสมมติว่า สองเจ็ดห้าจั่งซี้บ่ออกเด้อครับเด้อ ถือว่าเป็นเลขข้ามเศียรพระ คันข้ามมาจั่งซี้คันข้ามกลับขึ้นไปจั่งซี้ก็บ่ออกเด้อครับเด้อ เป็นแนวทาง สำหรับ <coughs> การเสี่ยงซื้อเด้อครับเด้อ บ่แม่นว่าสิซื้อได้ซุ่มสี่ซุ่มห้าไปเราก็ต้องมี แนวทางเบิ่งนำเด้อครับเด้อ อันนี้เลขข้ามเศียรเศียรพระ ข้ามหัวพระบ่ได้ครับเลข คล้ายๆยกตัวอย่างครับอันนี้เป็นหัวพระพุทธรูปเพิ่น สามเหลี่ยมนี่ สมมุติเก้าเจ็ดแปดก็บ่ได้เด้อครับเด้อ ถ้าเลขสามตัว ถ้าสมมุติว่าเจ็ดแปดแปดเจ็ดจั่งซี้ได้ครับแต่ว่าคันเลขสามตัวเราสิเอา สามสี่ หนึ่งจั่งซี้ก็บ่ได้ครับ ถือว่าเป็นเลขข้ามเศียรครับ ปู่สิจับคู่ให้ก็คือ สาม หก สาม สอง แล้วก็ สาม เก้าครับสามคู่ครับ สามคู่เฉพาะสามคู่นี่ปู่วงกลมให้ครับ ผมเคยไปตามเรียกปู่มาหลายเที่ยวหลายรอบแล้วครับถ้าปู่ได้วงกลมไว้ลักษณะนี้คือว่าตัวเด่นของของปู่เด้อครับเด้อ เอาไปเปรียบเทียบเบิ่ง เอฟ ซี ท่านใดมักมีเลข สำนักอื่นดังๆมาคือจั่งใดมีแนวทางเบิ่งว่าเจ้าเลขเจ้าของมัก หลักสามก็มาจับคู่ใส่กับเลขปู่นี่ คันตรงกับเลขปู่ก็สามารถ มีโอกาส ออกได้นะครับเด้อ แล้วก็เลขสามตัว ปู่เขียนไปให้ก็คือ สี่ เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์ครับ อยู่เสียนพานี่สี่เจ็ดศูนย์ อันนี้เลขพศเด้อครับเด้อ บ่แม่นบ่แม่นนั่นเป็นพศของ ปีนี้ครับบ่แม่นบอกเลขเด้อนั่นเด้อบ่แน่อาจสิออกอยู่เทิงเลขพศก็บอกบ่ถูกดอก สี่เจ็ดศูนย์แล้วก็ ห้า แปดหนึ่ง ผมบ่บรรยายไว้ปานใดดอกครับเพราะว่า เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่นโทรมาหาผมมื้อนี้มีแต่รุ่นอายุหกสิบเจ็ดสิบขึ้นครับ มีแต่ระดับคุณยายครับโทรมา เอฟ ซี ของผมมีแต่ระดับคุณยายเลยครับโทรมามื้อเอาแนวทางมื้อนี้ <laughs> ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี อีกรอบหนึ่งนะครับเด้อคุณยาย ที่ติดตาม เซียนนาดีพารวย เสนอนำแนวทาง ตัวเลขเด็ดๆตัวเลขใดเป็นตัว กับผมก็จะไปติดตามมาให้เด้อครับเด้อ จับคู่พันแล้วเด้อครับเด้อบัดนี้ก็หกเก้าครับ หกเก้ามาจากไสครับมาจากนี้ครับ สามหกเก้าสองนี่ปู่เราสิมาจับคู่ สามหกสามสอง สามเก้าเราเราสิวิ่นอยู่ในนี่เลยเด้อครับ บัดนี้รอบนี้ก็ คู่ทั้งไตก็ หกเก้า หก สอง เก้า สอง ส่วนเลขสองคู่ทั้งใต้นี่สามคู่ทั้งใต้ ปู่เราขีดเส้นใต้ให้แบบนี้นะครับตัวอย่างของปู่มีอยู่ เราขีดเส้นใต้จักสิแม่นเน้นบ่เน้น เพราะว่าบ่ได้ไป หาปู่ครับบ่ได้ขึ้นไปหาปู่ เพราะว่าอยู่ไกลครับผม ก็ยุ่งก็ยากนำ <coughs> หว่านข้าวหว่านน้ำหัวก็แล้วครับ นี่แหละครับสองเลขปู่ บัดนี้ก็เขียนชื่อปู่ไว้ข้างล่าง ปู่บุญมี ปู่บุญมีครับ ครับ ปู่เราก็ว่านำเสนอให้ปู่โลด เอฟ ซี ท่านใดโชคหมานเพิ่นอยาก ร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง เรื่องการทำบุญปัจจัยการทำบุญของปู่เพิ่นก็คันแม่นเลขเข้า เอฟ ซี ท่านใดอยาก ร่วมบุญร่วมสร้างศาลาการประเรียนนำปู่ก็ เดี๋ยวผมสิติดตามหมายเลขบัญชีนำปู่ให้อีกต่างหากดอกครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดโชคหมานก็บ่ต้องโอนมาผ่านผมครับก็คือ โอนเข้าบัญชีของปู่ครับ เพราะว่าเพิ่นสร้างศาลาพันแล้วเด้อครับเด้อศาลาการประเรียน ถ้า ผมมีโอกาสได้ไปถ่ายทำผมก็สิถ่ายทำมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง ได้เห็นรูปศาลาโครงสร้างศาลาการประเรียนเพิ่นครับยังพันแล้วครับ ปู่เราอยากเฮ็ดเราอยากสร้างให้มันแล้ว ก็บ่มีหม้องหาเราว่าปู่ก็ได้ ก็ฝาก ช่อง YouTube ทุกช่อง ให้ไปนำเสนอให้ คัน เทื่อ เลขปู่เข้า <coughs> เราก็ว่าให้มาทำบุญ มาซอยปู่แด่มาสร้างศาลาซอยปู่แด่เราอยากแล้ว ปู่พระเจ้าใหญ่เพิ่นตากฝนอยู่ ยามฝนตกฝนลมมาก็เปียกเบิดครับศาลาการประเรียนเพิ่นบ่ทันได้เรียบร้อยเด้อครับเด้อ สำหรับแอดมินก็ไปเห็นมาแล้วครับสถานที่หม้องปู่อยู่นี่ภูมิเพิ่นอยู่นี่ ศักดิ์สิทธิ์ครับ สำหรับรอบนี้ค่ะ แคปหน้าจอเด้อครับเด้อของ เลขปู่บุญมี คันโชคคันหมานจั่งใดก็จั่งค่อยว่ากันไปอีกเทื่อหนึ่ง ก็โทรเข้ามาหาผมก็ได้ เอฟ ซี ท่านใดโชคหมานแล้วผมสิเอาหมายเลขบัญชีธนาคารของปู่ ส่งไปให้เด้อครับเด้อ มันจั่งค่อยฮอดมือฮอดนั่นเพิ่นคันทำบุญครับบ่ต้องมาผ่านผมหยังใดๆทั้งสิ้นนะครับเด้อ ผมบ่รับ ส่วน เลขของปู่รอบนี้ บ่คู่ใดก็คู่หนึ่งนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี เอาไป เป็นแนวทาง สำหรับการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเด้อ ก็คลิปนี้ก็ขอ ฝาก เอฟ ซี ไว้ ท่านใดมักคู่ใด หรือมีแนวทางตัวใด เด่นมาแต่ทางใดมีเลขวิ่งส่วนตัวอยู่แล้วมักส่วนตัวมาตรงกับเลขในความฝันเจ้าของก็ ตรงกับของปู่ก็ เอาไปเป็นแนวทางได้ครับ มีโอกาสหลายถ้าเลข คือจั่งเลขปู่นี่ของงวดที่แล้วอยู่นี่มันเป็น สาม ศูนย์หก ของปู่นี่ ประมาณนี้แหละครับสามศูนย์หกหรือว่าศูนย์หกสามยังประมาณนี้แหละครับผม คลิปย้อนหลังผมบ่ได้ไป นั่นผมจักมันเก็บกระดาษ ที่เขียนไว้แต่เที่ยวก่อนนี่จักมันเอาไว้ไสครับหาบ่เห็นครับเพราะผมคาแต่ คำนวณเลขลาวคัดเลขลาวแบบ เอฟ ซี ที่ลงทุนมื้ออื่นนี่ล่ะผมคาเฮ็ดเลขลาวหัวก็แล้วผมก็มาลงคลิป หวยรัฐบาลไทยต่อครับ <coughs> ครับ คลิปนี้ก็ ท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับเด้อ ให้ได้ตัวเลขตัวแดงจึ้งครึ่งมาตรงกันโลด สิได้เงินไปทำบุญทำทาน สิได้มีเงินเก็บเงินใช้ ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ คลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเลิกแล้วแอดมินก็ รู้สึกว่าเพลียอยู่ครับมื้อนี้มันเลิกแล้วก็ ขอเวลาพักผ่อน จะได้มีแรงสู้ต่อครับมื้ออื่นไปหาคลิป เด็ดๆมาให้ หาแนวทางเด็ดๆมาให้ พี่ให้น้องเราได้รับชมรับเบิ่งนำกันเพื่อไปเป็นแนวทาง คลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ